เบิ่งวิถีของแม่ค้าแม่ขายพี่น้อง ลูกค้ายืนรอ ลูกค้ายืนรอสับลาบ นับก็บ่ทันพี่น้อง 100 ตัวต่อ 120 บาทนี่นะครับ จี่โป่มจากฝั่งลาว
เอาใหม่ที่แหละ นี่ นี่ค่ะ ได้กระต่าย เอามาหยิบเอาใหม่ ที่มา เดี๋ยวให้
แม่นอีหยัง
บ่แม่นค่ะ อันมันขี้มันอัน มันก็สิอันนั้นใส่กัน นี่มาเลือกเอาในกระต่านี่ค่ะ ที่มันไต่นี่ค่ะ
เออ ไปเลือกเอาตัวมันไต่นี่ยังดี
ตัวมันไต่คือกันนี่ค่ะ ในกระต่านี่ นี่ในกระต่านี่ค่ะ นี่ นี่ นี่
โอ้ย เป็นตะบ่เมือแต่ลูกเจ้า เอาไปขายจี่โป่มซอยกัน ไปเป็นลูกเขยลาว
มีแต่ลูกชาย เดี๋ยวบ่มี
ลูกชาย โอ้ย มีแต่ลูกชาย เด็กก็มีแต่ชาย
ขายจังได๋ล่ะ
100 ตัวต่อ 120 บาทครับ
100 ต่อ 120 เอาจักหน่อย ตามไหนไหม ฮะ แม่ตลอด เอาอย่างไปทางไหนล่ะพี่ เอาไม่ของมันไม่ได้จัก 3 โล มันได้จักโล
โอ้ย เห็ดละโงก ป๊าด พี่น้อง เห็ดละโงก เต็มสามล้อเลยครับ เห็ดละโงก เห็ดละโงกจากฝั่งลาวพี่น้อง โอ้ย เห็ดละโงก
เห็ดละโงก เห็ดไข่
อันนี้ผู้ขนมา <laughs> ผู้ขนมา ผู้ขนมาพี่น้อง เห็ดละโงกจากฝั่งลาว ป๊าด พี่น้อง เต็มสามล้อเลย ถุงละ 10 โลนะครับเนี่ย ถุงละ 10 โล ถุงละ 10 โล เห็ดละโงก ถุงละ 10 โล
ไปหามา ซื้อเพิ่นมา
ซื้อมาต่อ หลายต่อหลายหยัง เห็ดไข่ เห็ดละโงกพี่น้อง เห็ดไข่ เห็ดไข่ แม่นครับ มันหลายต่อ
เก็บบ่ขึ้นก็บ่ได้เด้
เพิ่นยืนรอกันครับ มีลูกค้านั่งรอกับมาเก็บรวมกันครับ มารวมกัน
ตัวใหญ่ๆ
เนี่ยเกียรติ
นี่แหละนะ เอาลงนี่นะ เอาลงจากรถ แล้วมาเอามาแต่เห็ดไข่ เห็ดละโงกไปใส่เบิด อ้ายก็มาถ่ายเอาหยังนี่ โอ้ย แล้วก็ยิ้มให้เบิ่ง
ผู้หนึ่งก็นั่งลักลี่อยู่บ่
เออ
ตีออก
ตีออกค่ะ
ตีออกครับ ตีออกโลดเนี่ย เห็ดละโงกนี่ พุ่นน่ะ โอ้ย ของแท้ละโงกพี่น้อง เห็ดละโงก เห็ดละโงก เห็ดละโงก
คนมาครึ่งหนึ่ง
เห็ดละโงก เห็ดละโงก ของแท้ จากฝั่งลาว หลายโพดพี่น้อง เตะเอา เห็ดน่ะ มัน โอ้ย ย่างเตะเอาพี่น้อง
เห็ดไข่กับป่นมาครึ่งหนึ่ง
ย่างเตะเอา <laughs> ทั้งเอาทั้งจ่มนี่ แม่ค้าก็ได้ โอ้ยเนาะ
คือว่าเอาลงจากรถ
เราไปหาลูกค้าอยู่ ไปเสนอขายอยู่นี่ เราไปเสนอขายอยู่ เห็ดละโงก เห็ดไข่พี่น้อง ลูกค้าก็ยืนรอ ลูกค้าก็ยืนรอนะจ๊ะ ยืนรอ ลงมาแล้ว
ขายในได้อยู่ 3-4 โล ได้ 900
ถุงละ 10 โลบ่นะ
เหลือ 24 โล 4 รวม
นี่มาจากฝั่งลาวพี่น้อง สาว สปป. ลาวเลยครับนี่ เป็นสาวลาวจากฝั่งลาวนะครับ เอานับ นับ นับ
นับบ่ นับบ่
นับ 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 ลูกค้าสิมารอ คือกำซะได้จังซั่น ถุงละ 100 ตัว 100 ตัว 120 บาทนะครับนี่ บ่เห็ดละโงก เอาไปส่งคุณนายบ่ เหมาคุณนายมาบ่วะ คุณนายเหมาไปขายต่อพี่น้อง ตลาดลานดอกจานมีทุกแนว สินค้ามาใหม่เรื่อยๆ พี่น้อง สินค้ามาใหม่เรื่อยๆ หัวหน้า เบิ่งให้แหน่ หัวหน้า เบิ่งให้แหน่ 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 ล้างเห็ดไคพี่น้อง ไคมันน้อย ล้างยากจักหน่อยหนึ่ง นี่แหละแม่ค้าแม่ขายลำบาก อยู่ไหนก็ลำบาก คนขยัน แต่ว่าก็เงินบ่ขาดถุงขาดไถ่พี่น้อง ถือว่าทำมาหากินกันเนาะครับ วิถีของแม่ค้าตลาดลานดอกจาน นั่นคือเต้นมาลงเด็กๆ ผู้บ่าวโทน อ่ะ มาอีกแล้วพี่น้อง เจ้าหนึ่งกำลังขึ้นมา โอ้ย กำลังขึ้นมา สาวลาว กำลังขึ้นมา กำลังขึ้นมา ได้ยังไงเนาะนี่เนาะ ได้ยังแน่ เอา ได้ยังมานี่ แม่ค้าลาวครับ คนหนึ่งอีก ขาประจำอยู่ฝั่งลาว กำลังขึ้นมา ได้หม่องนั่ง ตัวใดจ้า
เพิ่นฝากมาซื้อ 589
89 เหลือแต่ 489 889 ครับผม นี่แหละครับ เอาสี่ครับ เอาสี่
เพิ่นฝากว่า
มันบ่มีครับ
จ้ะ
บ่มี นี่พี่น้องต่างชาติก็เข้ามา ภรรยาคนไทย พี่น้องต่างชาติเข้ามาพี่น้อง มาเบิ่งว่ามีหยังแหน่ สาวลาวมาแล้วพี่น้อง สาวลาวมาแล้ว แม่ค้าสาวลาว แม่ค้าข้าวเม่าเคลื่อนที่ นั่งเจ้นั่ง นั่งหั่นละเจ้ นั่งหั่นละ ไปที่ไปฝั่งโขงบ่ เอาไป ไปเลาะ ผู้แข็งแรงน่ะเลาะพุ้น มาแล้วพี่น้อง กะต่า โอ้ย หาบ <laughs> หาบสินค้าขึ้นจากฝั่งโขง อันนี้เขาเอิ้นลูกหาบพี่น้อง ลูกหาบ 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 มานั่งหม่องเก่าเจ้าเลยนะ นั่งหม่องเก่าเจ้า มีคนไล่ดีนะ ได้หยังแน่เจ๊ บู๊ย เต็มกะต่าพี่น้อง เต็มหาบ เต็มหาบ เต็มค้อนเลยพี่น้อง พร้อมขายเลย ยายเลย ยายเลย ยาย จัดหม่องขายขึ้นมาสวยพี่น้อง เกือบ 5 โมงเช้า ส่วนสิรวบรวมสินค้าแล้วพี่น้องเฮา คือว่าล่ะ เพิ่นก็รวบรวมสินค้า จัดลงกระทงเรียบร้อย อันนี้นายหาบแกล้งแม่ค้าถือไปไกลๆ พู้นเป็นกิโล
เขาเจ้าส่องกล้องเห็นเจ้าเหี่ยวก็เขาเจ้าส่องกล้อง
ค่อยเสียเอ้ย
เอาไปไว้แล้วแหละปะ
มา มา ถือมา ถือมา
กะละมังอยู่ในหม่องเจ้าเอามา
ถือมา อย่าลีลา ค่อยเสียถือมา อย่าลีลาหลาย หัวบานเทอเลอร์นั่น ได้ขาย ได้ขาย
บ่ได้ว่ากบดอก เห็ดนั่นล่ะ
ยัง 50 บาทเจ้ เห็ดรวม 50 บาท ป๊าด เจ้าคือขายไพเซ่แท้ เห็ดรวม 50 บาท เห็ดรวม 50 บาท
เห็ดไฟก็ 50 บาท 40 ก็ขาย
พุ้น 40 ก็ขาย 50 ก็ขาย เพิ่นกำลังวางสินค้า
ต่อได้ลดก่อน
ลดแล้ว คนบ่ทันต่อเลย ลดแล้วเรียบร้อย บ่ได้ฮอดค่าเรือแล้วบัดนี้ เอ้า บ่ได้ฮอดค่าเรือ เอา ให้ลาวางสินค้าซะก่อนพี่น้อง จั่งมาเบิ่งก็ได้ กะต่าหนึ่งอยู่กลางแดดพุ้นต่าหนึ่ง ผู้หาบเพิ่นแกล้งแม่ค้าเพิ่น เหลือโตนลาวพี่น้อง ถือให้ลาวกันนะ เหลือโตนลาว เหลือโตนลาว ถือมาให้ลาวกันนะ ลูกหาบ เอาไปตากแดด โอ้ย หนักจังได๋ บ่แม่นค่อยๆ บ่แม่นเบาเด้ หนักอีหลีพี่น้อง อย่างหนักเลย สะออนเพิ่นหาบมาได้ เพิ่นหาบมาได้ สะออนเพิ่นเนาะครับเนาะ เอา ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาเพื่อนๆ เด้อ เข้ามาชมมาติดตามแน่ ช่องน้อยๆ เด้อครับเด้อ ช่องใหม่ๆ หัดถ่าย ภาพชัดแน่บ่ชัดแน่ เสียงชัด เว้าบ่เป็นเนาะครับเนาะ <laughs> พ่อใหญ่นี่ <laughs> โอ้ย พ่อใหญ่นี่ก็ได้ครับ <laughs> โอ้ย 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 <laughs> ออนซอนเด้อ ขอบคุณครับผม ขอบคุณมากครับ ภูดิศพาเลาะนะครับ ภูดิศพาเลาะ ขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับ พ่อใหญ่เกียรติแล้วว่าเจ้าคือหมาแล้วว่า พ่อใหญ่เกียรติ
ก็นั่น ข้อยอุ้มมา ข้อยก็